สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดตำนานหลอนเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนกลืนคน ตำนานลี้ลับแห่งเทือกเขาตะนาวศรี ณ เวลานี้ยังค้นหาน้องมาวินไม่พบ จากเหตุการณ์น้องมาวินพลัดตกเจ็ตสกีจมเขื่อนศรีนครินทร์โดยน้องมาวิน เนตรเดชาอายุ สิบแปด ปีที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีกับเพื่อนๆ และได้นั่งซ้อนท้ายเจ็ตสกี ก่อนจะพลัดตกเจ็ตสกี ร่างจมสูญหายไปใต้ท้องน้ำ เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกห้า ที่ผ่านมา จนถึงณเวลานี้วันที่ สอง พฤศจิกายน หกห้า เป็นระยะเวลากว่า เก้า วันแล้ว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้พยายามทุกวิถีทางระดมกำลังค้นหาทั้งผิวน้ำและใต้ท้องน้ำ แต่ก็ยังไม่พบน้องมาวิน ล่าสุดทางจินจักรพงศ์การสมพศได้เปิดเผยถึงเรื่องราวตำนานหลอนเขื่อนศรีนครินทร์ก่อนเหตุน้องมาวินนี้ สมัยก่อน ยี่สิบห้า ปีที่แล้วผมเคยไปป่าแถบทองผาภูมิ นั่งคุยถามผู้เฒ่าที่อยู่ดั้งเดิม ในเขตเชื่อมต่อกับเขาแหลม ชื่อใหม่เขื่อนวชิราลงกรณ์ ก่อนจะเป็นอุทยานปัจจุบันและสร้างเขื่อนตอนหลัง เล่าว่าสมัยก่อนมีชนเผ่าต่างๆกระจายพื้นที่แถบนี้หลายร้อยกลุ่มใช้ชีวิตอยู่ในป่าแถวนี้ ป่าที่นี่จะรกทึบ เขาผาสูงชัน โพรงถ้ำน้อยใหญ่มากมาย อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่านานาชนิดเยอะมาก คนเก่าๆเล่าต่อๆมาจากปู่ย่าตาทวด ผืนป่าทางแถบนี้จะมีความอาถรรพ์สูงเป็นพิเศษ ตั้งแต่เขาแหลม เจ้าเนน พรานทุกคนในสมัยนั้นจะต้องมีวิชาอาคม พอคุ้มตัว บางเล่าว่าเคยเจอเสือสมิง ก็มีขนาดพรานเก่งๆ ยังหลงป่าหายไปก็หลายสิบคน ว่าผีป่าผีเขาที่นี่แรง ยิ่งผีถ้ำยิ่งไม่มีใครกล้าเข้าเลย เล่าว่าขณะสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวญี่ปุ่นสร้างสะพานสายมรณะ ยังเจอสิ่งเร้นลับเหนือธรรมชาติกันนักต่อนัก แต่ด้วยภารกิจหน้าที่ก็ต้องอยู่ทำหน้าที่ต่อ ถ้ำบางถ้ำคนไทยบอกห้ามเข้าไป แต่ทหารญี่ปุ่นก็ดื้อที่จะเข้า ดังนั้นทหารญี่ปุ่นจัดกำลังเข้าไปในถ้ำสิบกว่าคนเพื่อจะสำรวจใช้ถ้ำทำฐานปฏิบัติการทำที่พัก แต่เข้าไปแล้วก็ไม่ได้ออกมาทหารบางคนที่ไม่ได้เข้าไปรอปากถ้ำอยู่ดีๆก็คลุ้มคลั่งโวยวายเป็นบ้าวิ่งเข้าป่าหายตัวไปตามตัวไม่เจอก็มีนี่คือคำบอกเล่าของคนเก่าๆในพื้นที่จนทางการจะสร้างเขื่อนทั้งสองเขื่อนขึ้น และเสร็จเวลาพอๆกันชาวบ้านก็ได้ย้ายออกไปหาที่ทำกินใหม่โดยทางรัฐจัดพื้นที่ให้ เมื่อเขื่อนเสร็จไม่นานชาวบ้านก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่มีเรื่องไม่น่าปกติเกิดขึ้นเมื่อชาวบ้านได้ลงเล่นน้ำ ว่ายน้ำและก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาเป็นจำนวนมากและไม่ได้โผล่ขึ้นมาเลย ไม่ใช่แค่ในข่าวเล่านะ บอกมี ห้าถึงหก คน แต่คนเก่าว่ามีหลายสิบชีวิต และที่จมน้ำหายสาบสูญไปมากมาย แม้แต่ซอกเขาที่เรือพายเข้าไปก็ยังมีอีกเยอะ จนมาเปิดการท่องเที่ยวในยุคหลังๆ นักท่องเที่ยวเล่นน้ำแล้วหายตัวไปจึงเป็นข่าว แต่คนพื้นที่จะรู้ดี ชาวบ้านเรียกว่าเมืองลับแล และเชื่อว่าเป็นดินแดนอาถรรพ์ผีป่า ผีเขา ผีถ้ำ หรือผีเจ้าผีใหญ่ ผีที่นี่แรงครับ ชาวเผ่าชาวบ้านที่นี่ต้องให้ความเคารพ ชนเผ่าแถบนี้มีพิธีกรรมบวงสรวงทุกปีประจำหมู่บ้านนั้นๆกำหนด ไว้มาเล่าใหม่ผืนป่าที่มีแต่สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาตินี้ ขอแสดงความเสียใจกับญาติของน้องมาวิน ขอให้เจอน้องไวๆ เป็นกำลังใจให้ครับ อาถรรพ์เขื่อนกลืนคน ตำนานลี้ลับแห่งเทือกเขาตะนาวศรี จากความเชื่อเรื่องลี้ลับอาถรรพ์ใต้เขื่อนศรีนครินทร์ ความรู้ที่ผมศึกษาจากครูบาอาจารย์ และผู้เฒ่าชนเผ่าพื้นที่ ผมแนะนำให้ทำพิธีเปิดป่าด้วยผู้รู้ด้านอาคมไสยเวทตัวจริงเท่านั้น เพราะภูมิประเทศดั้งเดิมก่อนเป็นเขื่อนเคยเป็นภูเขาป่าทึบ มีทั้งถ้ำผา มีหมู่บ้าน วัดหลายแห่ง และที่จะเอ่ยคือ สิ่งดินแดนลี้ลับเหนือธรรมชาติเรียกว่าเมืองลับแล
ก่อนที่จะสร้างเขื่อนกักน้ำนี้เดิมชื่อเขื่อนเจ้าเณร สร้างเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำแม่กลอง สร้างเขื่อนบนแม่น้ำแควใหญ่ งานก่อสร้างเขื่อนศรีนครินทร์เริ่มเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วเสร็จในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระราชทานนามเขื่อนศรีนครินทร์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ